เพิ่มประสิทธิภาพของช่องด้วย Community Contribution ที่คุณยังไม่รู้ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง มินว่า ไอ ที ยี่สิบห้า ชั่วโมง ผมไผ่นะครับ คลิปนี้จะมาสอนวิธีการใช้งานการมีส่วนร่วมของชุมชนนั่นเอง โอเค ขั้นตอนไม่ยากครับ ก็เปิดหน้าต่างของ YouTube ไว้นะครับ จากนั้น ถ้าเพื่อนๆบางคนใช้เมนูภาษาอังกฤษนะครับ ให้แปลงเป็นภาษาไทยนะจ๊ะ เพื่อความเข้าใจ เพราะว่าเมนูนี้ละเอียดมากครับ ถ้าเราเป็นคนไทยเราก็เป็นภาษาไทย <laughs> โอเค เลื่อนลงมาข้างล่างก็เลือกเป็นภาษาไทย ผมก็ได้สอนไว้แล้วเนาะ ไม่ยากครับ กดเมนูด้านขวาแล้วก็เลือกเป็นภาษาไทยนั่นเอง โอเค อัดดึกหน่อย มองหาไม่เจอ ไหนไทยอะ <laughs> ไทยอยู่ไหน นี่ไงภาษาไทย โอเค เรียบร้อยครับ เมนูก็จะเป็นภาษาไทยนะครับ จากนั้นให้เรากดขวามือบนให้เป็น YouTube Studio นะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็จะมาเข้าหน้าต่าง Dashboard เป็นภาษาไทยนั่นเอง โอเค จากนั้นให้เราไปกดที่ Creator Studio Classic นะครับ กดเข้าไปครับ แล้วก็กด Skip หรือว่าข้ามขวามือนะครับ ปุ่มล่างสุดเลยฮะ กดไป จากนั้นนับรอสักครู่หนึ่งครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ เป็น Creator Studio Classic นะฮะ ให้เราไปเลือกปุ่มนี้ครับ ที่เป็นรูปตัว A แล้วก็ตัวเป็นตัวภาษาญี่ปุ่นนะฮะ ตรงเนี้ย มันจะเขียนคำว่าการแปลและการถอดเสียงเป็นคำนะครับ กดเข้าไปครับ โอเค เนี่ยครับ หน้าต่างของการสนับสนุนของชุมชนครับ มันเป็นเมนูสำหรับการเปลี่ยนไตเติลแล้วก็พวกซับไตเติลเนี่ยให้เป็นภาษาต่างๆนะครับ ถ้าเราไม่กดติ๊กไว้นะ เวลาเช่นต่างชาติมาดูคลิปเราครับ เขาก็จะไม่สามารถแปลภาษาได้นะ เออ ทำให้คลิปเราก็เสีย เสียวิว <laughs> ง่ายๆเลยครับ เออ เราควรแปลภาษาได้หลายๆภาษานะครับ ขั้นตอนก็ไม่ยากครับ ให้เรากดที่ฟันเฟืองด้านขวามือนะครับ ตรงนี้นะ มันก็จะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนั่นเอง มันก็จะเขียนว่าการสนับสนุนของชุมชน จะเปิดหรือปิดการสนับสนุนนะครับ เป็นฟีเจอร์นะครับ อ่า ตามนี้เลยครับ มี ให้อ่านคู่มือได้ด้วยนะครับ ก็ไปดูกันนะจ๊ะ ก็ เป็นข้อมูลภาษาไทยนะครับ ศึกษาได้นะฮะ ใช้ไม่ยากครับ จากนั้นให้เรากดปุ่มสีน้ำเงินนี่เองนี่นะครับ มันเป็นการเปิดทุกคลิปนะครับ ถ้า เพื่อนๆคนไหนเป็นสายแต่งคลิปทำคลิปแล้วก็แปลภาษาเปลี่ยนซับไตเติลนะ ต้องมากดตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเปลี่ยนทั้งหมดเลยฮะ เรียบร้อยครับ มันก็จะมีคำเตือนบอกว่าคุณได้เปิดการสนับสนุนคำบรรยาย ของชุมชนเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค ก็เสร็จแล้วครับ ตามนั้น นะจ๊ะ ส่วนวิธีการไปดูนะเช่น อ่า ของผมก็มี คลิปที่เป็น ซับไตเติลนะครับ เดี๋ยวขอเลื่อนดูก่อนว่าคลิปไหน เดี๋ยวหาก่อน มีซับไทยอยู่ครับ เพราะว่าบางคลิป ผมมัน ขายดีอยู่ บางคลิป <laughs> ก็เลยต้องแปลภาษาด้วยเนาะ โอเค ก็ให้เลือกคลิปที่มีซับไตเติลนะครับ แล้วก็กดตรงแก้ไขนะ มันจะมีลูกศรลงมาครับ ให้เรากดคำว่าคำบรรยายนั่นเอง โอเค เมื่อกดมาแล้วนะครับ จะมีหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้เรากดคำว่า เนี่ยครับคำบรรยายนะฮะ ตรงนี้ มันสามารถเนี่ยครับ เพิ่ม คำบรรยายได้นะครับ ตรงนี้นะ แล้วก็รองรับอีกต้องหนึ่งร้อยเก้าสิบสองภาษานั่นเอง ถ้าเราเลือกเมนูเมื่อกี้ไว้อะครับ มันจะสามารถเปลี่ยนได้นะครับ โอเค แล้วก็มาติ๊กที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ข้อมูลและการตั้งค่านะครับ กดเข้าไป จากนั้นเลื่อนลงมาให้สุดครับ เลื่อนลงมาครับ แล้วอ่านอ่านข้อมูลนะ ตามนี้นะครับ จากนั้น ให้ไปกดที่ นี่ครับ การตั้งค่าขั้นสูงนะครับ แล้วก็ให้ไปติ๊กตรงนี้ครับ การสนับสนุนของชุมชน ติ๊กถูกไว้นะครับ อนุญาตให้ผู้ดูแลสนับสนุน คำแปลนะครับสำหรับชื่อแล้วก็คำอธิบายแล้วก็คำบรรยายนะฮะ ตรงนี้ก็มีคำบอกไว้นะครับ เพราะว่าถ้าเราติ๊กตรงนั้นไว้ครับ มันจะสามารถแปลภาษาได้ต้อง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ภาษานั่นเอง โอเค ก็ไม่ยากครับ ก็จบไปแล้วหมวดนี้นะจ๊ะ โอเค นะครับ ก็ขอจบการนำเสนอคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ ถ้าจะติดตามคลิปใหม่ๆก็กด Subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ